พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมภาคพิชานกแล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้ผมจะมาพูดถึงความรู้เรื่องเกี่ยวกับการโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างไรที่ถือว่าผิดกฎหมาย การโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ถือว่าผิดกฎหมาย มีหลักดังต่อไปนี้ คือ หนึ่ง อวดอ้างโฆษณาสรรพคุณว่าการดื่มแอลกอฮอล์จะทำให้สุขภาพและชีวิตดี สอง ใช้เซเลบ ดารา นักกีฬา หรือเด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์เป็นผู้โฆษณา สาม แสดงภาพสินค้าหรือบรรจุภัณฑ์ของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สี่ ชักจูง เชิญชวนให้ซื้อ ห้า ให้รางวัลของแถมชิงโชค หก ใช้ภาพการ์ตูน เจ็ด โฆษณาเกินเวลา บทลงโทษสำหรับผู้ฝ่าฝืน คือ จำคุกไม่เกินหนึ่งปี หรือปรับไม่เกิน ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และปรับวันละไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ถ้ายังฝ่าฝืน หรือจนกว่าจะทำให้ถูกต้อง การโฆษณาที่ทำได้ไม่ผิดกฎหมาย คือ หนึ่ง โฆษณาตามที่กฎหมายกำหนด สอง ให้ข่าวสารและความรู้เชิงสร้างสรรค์สังคม และไม่แสดงภาพสินค้า สาม โฆษณาที่ถ่ายทอดสดจากต่างประเทศ เช่น ถ่ายทอดสดฟุตบอลที่เห็นสัญลักษณ์สินค้า ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผม ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ